Gift Angel on TV ห้างตั้งยี่สุนซูเปอร์สโตร์เราให้คุณมากกว่า ทั้งด้านบริการคุณภาพและราคา เรามีสินค้ามากมายไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคและบริโภค มีจำหน่ายทั้งปลีกและส่งในราคาที่ถูกกว่า ห้างตั้งยี่สุนซูเปอร์สโตร์ร้านค้าของคนไทย ถูกใจถูกเงิน Gift Angel on TV
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเรามีสาระเต็มอิ่มเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม Meet and Greet with หนูนานะครับ ความสวยงามของไอซ์สเก็ตรวมไปถึงการสัมภาษณ์สดของ G20 นะครับผมก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับ ผมก็อยากจะมี MV เพราะๆนะครับ มาฝากให้ท่านผู้ชมได้ชมกันกับเพลงที่มีชื่อว่าไม่พูดก็ได้ยินของ G20 นะครับผมสำหรับวันนี้ผม Nox Angel และ Gift Angel on TV ลาไปก่อนพบกันใหม่เทปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ
Gift Angel on TV.
การเดินทาง ที่ไม่อาจรู้วันข้างหน้าจะเป็นเช่นไร ต้องออกไปค้น ต้องออกไปตามเสียงหัวใจ ที่รำร้อง ไกลสุดสายตา ใครจะรู้วันข้างหน้าจะมนมองหรือสดใสต้องออกไปค้น ต้องออกไปพบให้หัวใจ ได้รู้
Na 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 na, oh, oh. คำว่ารักกันที่ฉันยังได้ฟังไม่เคยเปลี่ยนไปเลย แต่ท่าทีที่เธอมันเฉยมันดูตรงข้ามกัน เหมือนว่าเธอไม่รัก คนที่คุ้นเคยรักอยู่เหมือนเคยวันนี้มันฉันไม่รู้จัก คนที่เคยใกล้ชิดทุกวัน ดูห่างเหินไป กอดกับฉันมันทำให้เจ็บทุกครั้ง มันเหมือนจะบอกให้รู้ในใจเธอยังมีใคร ที่รักและต้องการมากกว่าฉัน พอเธอนะ มันเหมือนระเบิดเวลาทำร้ายกันอย่าฝืนใจเธอรักใคร ก็ไปหาคนนั้นเธอไม่จำเป็นต้องพูดเลยแค่พูดด้วยตาก็ได้ยิน อาการของเธอทุกๆอย่าง มันแสดงว่าฉันกำลังโดนทิ้ง ไม่จำเป็นต้องพูดมาแค่เพียงมองตาก็ได้ยินเธอไม่พูดก็เจ็บเธอยิ่งพูดยิ่งเจ็บก็รู้แล้วเธอไม่รักกันเอาคนที่เคยผูกพัน ในวันนี้เหมือนไม่เข้าใจ เริ่มเห็นคำว่าอย่าไป ซ่อนเอาไว้ในใจของเธอ
One more time, yeah. คนไม่รักไม่พูดก็ยังได้ยิน It's alright, I feel that love is missing when I'm looking in your eyes. Trust me baby ไม่ต้อง so secret don't worry I will cry. You just walk away ก็ไม่จำเป็นต้อง say goodbye.
ฉันมันทำ ให้เจ็บทุกครั้ง มันเหมือนจะบอกให้รู้ในใจเธอยังมีใคร ที่รักและต้องการมากกว่าฉัน พอเธอนะ มันเหมือนระเบิดเวลาทำร้ายกันอย่าฝืนใจเธอรักใคร ก็ไปหาคนนั้นเธอไม่จำเป็นต้องพูดเลยแค่พูดด้วยตาก็ได้ยินอาการของเธอทุกๆอย่างมันแสดงว่าฉันกำลังโดนทิ้งไม่จำเป็นต้องพูดมาแค่เพียงมองตาก็ได้ยินเธอไม่พูดก็เจ็บเธอยังพูดให้เจ็บก็รู้แล้วเธอไม่รักกันแค่บ้าที่เธอมองฉันรู้ว่าเธอหวั่นไหว ติดยังไง เก็บมันเอาไว้มันหลอกฉันไม่ได้ แค่คำลาไม่จำเป็นแล้วฉันไม่ยอมให้เธอไป ไม่มีใจก็ไปเถอะ Oh baby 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 เธอไม่จำเป็นต้องพูดเลยแค่พูดด้วยตาก็ได้ยินอาการของเธอทุกๆอย่างมันแสดงว่าฉันกำลังโดนทิ้งไม่จำเป็นต้องพูดมาแค่เพียงมองตาก็ได้ยินเธอไม่พูดก็เจ็บเธอยังพูดให้เจ็บก็รู้แล้วเธอไม่รักกัน เธอไม่จำเป็นต้องพูดเลยแค่พูดด้วยตาก็ได้ยินอาการของเธอทุกๆอย่างมันแสดงว่าฉันกำลังโดนทิ้งไม่จำเป็นต้องพูดมาแค่เพียงมองตาก็ได้ยินเธอไม่พูดก็เจ็บเธอยังพูดให้เจ็บก็รู้แล้วเธอไม่รักกัน